อายุเท่าไหร่ถึงจะมาปลูกผมได้มี limit ไหมว่าห้ามอายุเท่านี้เกินแล้วห้ามปลูกแล้วอะไรเงี้ย
ห้ามเกินเท่าไหร่ จริงๆก็ขึ้นกับ ความกังวลหรือปัญหาที่มีเด็กมากๆที่หมอเคยปลูกคือ15นะแต่ว่าคุณแม่อนุญาตแล้วเป็นคนพาลูกมาอยากให้ลูกแบบดูดีขึ้นอาจจะด้วยความที่น้องโตค่อนข้างเร็วอะค่ะสูงเร็วฮอร์โมนมาเร็วเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีความลึก
อ๋อ 15แล้ว อืม อ๋อครับ
ขึ้นไปก็มาทำก่อนที่จะเข้ามหาลัยด้วยตอนนี้อยู่มหาลัยแล้วก็รูปหล่อ
อ่า ก็คือ
สูงที่เยอะมากๆก็60บวกบวก
มาก อืม
ก็มีนะจริงๆอ่ะล่าสุด70บวกละ เป็นอาม่าคนหนึ่งเป็นหลานสาวมาปลูกก่อนแล้วก็คือมันไม่ได้ขึ้นกับวัยมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของคนไข้ด้วยว่าสามารถคือด้วยความที่หมอพูดตั้งแต่แรกว่าปลูกผมมันค่อนข้าง
โอ้ อืม อือฮึ อ่าฮะอ่า
safe มากมันใช้แค่ยาชาที่
อ่าครับ
เหมือนจะนานอะไรแต่มันใช้ยาชาน้อยมากๆน้อยกว่าเราไปเย็บแผลหรือทำแผลด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้สุขภาพดี
อือฮึ
อายุเยอะก็ตามไม่ได้มีโรคประจำตัวมากมายที่รุนแรงก็สามารถปลูกผม
ครับ
ได้แล้วก็ความสมบูรณ์ของผมก็ไม่ได้ขึ้นกับวัยเหมือนกันขึ้นกับต้นทุน
อ่าที่มีอยู่
ข้างหลัง ของแต่ละท่านว่ามีความสมบูรณ์มากแค่ไหน